ดีค่ะ เรามาเจอจออะไรนะเนี่ย
จอมอนิเตอร์
จอ จอมอนิเตอร์ มอนิเตอร์นะ เราดูนะว่านี่เราใช้คุณผู้ชมสามารถเข้าไป search คำว่า ไกด์แพทคุณผู้ชมก็เห็นช่องนี้แล้วผ้าไหมสุรินทร์กับไกด์แพทคุณผู้ชมก็กดกดให้หน่อยค่ะติดตาม คลิกติดตามแบบนี้ ติดตามอ่าแล้วกดกระดิ่งอีกครั้งหนึ่งกดอีกครั้งหนึ่งนี่แหละข้างบนทั้งหมดนี่เขาเรียกว่าตุ้งติ้งตุ้งติ้งตุ้งติ้งอ่าแล้วขอชมหน่อย นี่คลิปล่าสุดของไกด์แพทนะจ๊ะ นี่
สวัสดีค่ะแฟนคลับทุกท่านวันนี้วันตักบาตรเทโวอนุโมทนาบุญทุกท่านด้วยนะคะ
นี่ เห็นไหมคะช่องนี้ดังมากแค่
มาทานข้าวกันค่ะ
ถ้าหาอะไรไม่เจอ
เป็นหมูทอดวันนี้แล้วก็
search คำว่าไกด์แพทจะเจอช่องผ้าไหมสุรินทร์กับไกด์แพท
ไข่ดาว
ไม่ต้องยาวแสดงว่าดังมาก
เอ้ยไม่ใช่ไข่เจียวไข่เจียวชะอมแล้วก็
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปคลิปต่อไปที่เกี่ยวกับผ้าไหมนะเลื่อนไปอีกสิ
ทางร้านเป็นอาหารปักใต้เขาจะแถม น้ำพริกกะปิฟรีจ้า
อ่าเลื่อนไปอีก
เดี๋ยวเรามาทานข้าวกับหอมมะลิกันนะจ้าตอนนี้ทานข้าวกันก่อนนะคะอย่าลืม
เลื่อนผ้าไหมสิของของช่องนี้นะ อ่าไล่ลงมาอีกข้างล่างอีก อันนี้ก็ได้อ่า
ไอ้แพตตี้ไงแล้วสวย
นี่ เห็นไหมนี่
มาแล้ว
อ่านี่คือจอจอมอนิเตอร์ของหัวเว่ยนะ
เป็นการ สดจากอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์
แล้วก็มีลำโพงแถมด้วย นี่เราก็มาลองดูนี
ติ้งนองติ้งนองติ้งนองท่านใด่มาชมคลิปนี้นะคะช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะคะ
นี
อ่าสามารถ่ติดต่อไกด์แพท
เฮ้ยมันมันมันออกมาสวยมากเลยอะ
มาได้เลยนะจ๊ะ
สวยมากเลยภาพ
เดี๋ยวนะคะตั้งกล้องใหม่กันเนาะรู้สึกว่าจะเอียงนิดหนึ่งนะคะเบอร์โทรไกด์แพทจะไม่เห็นไม่ชัดเนาะแป๊บหนึ่งค่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะไล่
นี่แล้วคือ ตัวลำโพงในตัวใช่ไหม อ่าแล้วก็
นะคะ
ราคานะคะ
มาตรงนี้นิดนึง
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทแน
อ่าจะเห็นเบอร์โทรชัดนะอ้าวไม่เล
่ ธรรมดาที่ไหน
ย
แล้วถ้าสนใจอะไรนะที่เป็น
อ่า เบอร์ตอนนี้จะเห็นเบอร์ไกด์แพทอันดับแรกนะคะ
อ่าพี ซีพีซี ก็ซื้อเพิ่มนะคะ
กดจดเบอร์ไว้เลยค่ะศูนย์
อ่า
แปด หนึ่ง สองห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า
นี
ศูนย์ แปด ห่นึ่ง สองห้า
อ่า
เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า จิ้มนอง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 
ขยายขยายให้ใหญ่ได้กว่านี้ไหม
มาเอฟกันนะคะระบบจะดูดอัตโนมัติอ่า
เรามาดูนะเรามาดูนะว่าเขาขยายได้ไหม เต็มจอนี
น่ารักไหมกระดิ่งนี้นะคะถ่ายทอดสด่จากอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ มีกระเป๋ามาให้ช้อปปิ้งสวยๆนะ
นี่นะคะ จากไหมจากไหมโอ้โหเขา
เป็นผ้าไหมมัดหมี่โฮค่ะ
ภาพสวยมากใน รับสัญญาณลงมาในเนี้ย
สวยไหมผืนนี้เอ้ยไม่ใช่
เนี่ยเนี่ยในมือถือรุ่นเนี้ย
ใบนี้ค่ะเห็นไหมคะ
มือถือที่แพทใช้อยู่อะรับสัญญาณภาพ
เป็นกระเป๋าจากอำเภอลำดวน
สวยมาก ไอ้นี่ไม่สดแต่นี่สดมาก
เป็นมัดหมี่นะคะแล้วก็มีสายแบบนี้ด้วย
นี่นะคะ
นี่เลยสามารถ
อ่ะเรามาดูว่ามิติของจอจอโค้งเป็นยังไงนะ
ทำเป็นแบบนี้ก็ได้
นี่อ่ะจอโค้งนะคะ
สวยไหม แล้วก็
อ่า เรามาเอียงมันตรงนี้
ต่อสายแบบนี้ด้วยนะคะ
จอโค้ง จอโค้ง นี่
สาย
ธรรมดาที่ไหนนะคะ
สองข้างนี้นะคะเปล
นะความกว้างเท่าไหร่คะเนี่ย
คุณผู้ชมจ๋า มันคืออย่างไรนะคะ
สามสิบสี่นิ้วนะคะ
อ่ะต่อสองข้างนี้ค่ะ
นี่ค่ะหัวเว่ยจ้าบสุดๆเลยโฆษณาให้ฟรีเลยเนี่ย
ต่อด้านข้างนะ อ่าเดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ
ไอ้นะคะ สนใจติดต่อไกด์แพทย์ด้านในหน้า
เป็นมัดหมี่ โฮย้อ